สบายใจของสังคมเนี่ย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาก็ได้ผลิตไอ้ตัว test kit ออกมาแล้ว นะถ้าเกิดสมมติว่าจะนำไปสมมติไปขายก๋วยเตี๋ยวจะทำนำช่อดอกไปต้มน้ำเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาจะมี test kit ไว้ให้ ผู้ประกอบการเนี่ยได้วัดก่อนแล้วก็ได้แจ้งแล้วก็ต้องแจ้งให้กับ ลูกค้าว่ามันจะมีส่วนผสมของกัญชาแบบนี้นะแต่ว่ามันอยู่ ภายใต้ มาตรการนะครับว่ามันไม่เกิน 0.2 อะไรก็แล้วแต่ แต่มันยังคงไม่ได้ช่วงนี้หรอกครับเดี๋ยวเราก็จะเร่ง นำข้อมูลต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ ข้อเสนอแนะต่างๆของทุกภาคส่วน นะครับนำเข้าไป เรียนท่านคณะกรรมาธิการ ที่กำลัง พิจารณา พระราชบัญญัติกัญชานะครับอย่าง ให้มีข้อมูลมากที่สุดเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แปรญัตติ แล้วก็